อ่าผมแนะนำนะแยกทางกับเอ็มบัปเป้ซะโอ้โหแบบไม่ไว้หน้าเลยนะครับสนั่นของเลโอนาร์โดครับยุให้ทางเปเชแยกทางกับเอ็มบัปเป้เลยณเวลานี้มาจนได้ครับอดีตผอ.คนดังของปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างเลโอนาร์โดนะครับยกมือเชียร์ให้รีบแยกทางกับคลียันเอ็มบัปเป้ซะนักเตะแบบนี้ไม่มีความเป็นมืออาชีพนะครับโอ้โห เราต้องบอกว่าอนาคตของเอ็มบัปเป้กลายเป็นปัญหาในตอนนี้เลยหลังออกมากล่าวหาว่าสโมสรไม่มีความสามัคคีและดูเหมือนจะปล่อยให้ตัวเองหมดสัญญารอย้ายฟรีในปีหน้านะครับไม่รอช้าเลโอนาร์โดมาเลยเชื่อว่าเปเชจำเป็นต้องโบกมือลาเอ็มบัปเป้ให้เร็วที่สุดในตอนนี้เพื่อก้าวต่อไปในบทใหม่ของสโมสรมาฟังสิ่งที่เลโอนาร์โดได้พูดหน่อยเขาบอกว่าเพื่อประโยชน์ของเปเชผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เอ็มบัปเป้ต้องย้ายไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยเคยอยู่มาก่อนคิลิยันเอ็มบัปเป้และจะยังคงอยู่หลังจากไม่มีเขา เขาอยู่ในปารีสมานานกว่าหกปีแล้วแล้วในหกฤดูกาลนั้นมีห้าสโมสรที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยที่ไม่มีสโมสรไหนเลยที่มีเอ็มบัปเป้อยู่ในทีม นั่นหมายความว่ามันมีความเป็นไปได้อย่างเต็มพิกัดที่จะได้แชมป์รายการนี้โดยไม่มีเอ็มบัปเป้ จากพฤติกรรมของเขาในช่วงสองปีหลังเนี่ยเอ็มบัปเป้แสดงให้เห็นว่าเขายังไม่ใช่นักเตะที่มีความสามารถในการนำทีมจริงๆนะ เขาคือนักเตะชั้นยอดแต่ไม่ใช่ผู้นำเขาคือจอมถล่มประตูไม่ใช่เพลย์เมคเกอร์การสร้างทีมขึ้นมารอบตัวเขาเนี่ยมันลำบากนะ อันนี้คือสิ่งที่เลโอนาร์โดแนะนำให้เปเชแยกทางกับเอ็มบัปเป้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่ต้องไปง้อนะเราก็มีทีมของเราเราจะไปหวังพึ่งนักเตะคนคนเดียวได้ยังไงนะครับโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่เลโอนาร์โดสับไม่ไว้หน้าเลยบอกว่าแยกทางซะถ้าจะให้เป็นเรื่องที่มันดีที่สุดนะครับและทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับจะคิดเหมือนเลโอนาร์โดหรือเปล่าก็จัดมาวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย